สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn ขนาดวันอาทิตย์วันหยุดเนี่ยครับ สถาปนิก songporn ก็ต้องใส่เนคไทนะครับ เพราะว่า จะต้อง เพิ่มยอดนะครับ เพิ่มยอดให้เกิน ห้าพัน วันถึง หนึ่งหมื่น วันไวๆครับ เพราะว่า Guinness Book Record เขาต้องมาทำงานแล้วนะ มาบันทึกไว้ว่าเป็นบุรุษที่ใส่เนคไทสูงสุด ยอดสูงสุดจำนวน อ่า เป็นหมื่นวันอันดับหนึ่งของโลก จริงๆก็ได้อันดับ ที่หนึ่งแล้วนะครับของโลก แต่ว่าต้องการที่หนึ่งที่ทิ้งขาดคู่แข่งเผื่อเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งคิดได้ว่าจะต้องทำตามสถาปนิก songporn ก็ต้องทำเนี่ยครับ แทนไปเลยครับ ไม่มีใครใส่แทนเลย แทนได้เลยครับ ไม่มีใคร ใส่นะ ไม่มี ใครใส่เนคไทนะ นอกจากสถาปนิก songporn คนเดียว มันต้องจิตใจต้องเข้มแข็งนะ ต้องไม่อาย <laughs> ไม่อายนะครับ นะครับ ทุกคนไม่ใส่เลย จะต้องไม่มีความอาย จะต้องถามว่าหน้าด้านไหม อืม นั่นเป็นภาษาชาวบ้านนะหน้าด้าน ก็ต้องเป็นความ พูดว่าความใจกล้าดีกว่า ใจกล้า ใจกล้ามากๆครับ ถึงจะ ได้มานะครับ ความเป็นอันดับหนึ่ง Guinness Book ลงไว้ให้ ต้องใจกล้านะ แต่ไม่ใช่หน้าด้านนะ ถ้าหน้าด้านคือทำเรื่องไม่ดี แต่นี่ทำเรื่องดีไงนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ คือความตั้งใจสูงสุดนะ สถาปนิก songporn โอเคครับ